สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง V Victory นะครับ ตอนนี้อยู่ช่วง Victory New วันนี้นะครับผมจะมาพูดคุยข่าวสารของเกม Pokemon TCG Pocket ทั้งหมด สอง เรื่องนะครับผม เดี๋ยวยังไงเรามาดูเรื่องแรกกันเลยนะครับ อันนี้จะเป็นทางการนะครับทุกคน อันนี้นะครับเรื่องแรกคือเรื่องระบบการเทรดการ์ดครับผม ทางทีมงานนะครับเขาขอขอบคุณนะทุกความคิดเห็นที่ได้ส่งเข้าไปนะครับผม และทีมงานก็ได้อ่านนะครับ แล้วก็ได้หาวิธีปรับปรุงฟีเจอร์ใหม่นะครับของระบบการเทรดดังนี้นะครับผมการอัปเดตนะครับระบบการซื้อขายใหม่นะครับ จะอัปเดตในช่วง End of Autumn สองพันยี่สิบห้า นะครับ End of Autumn ก็จะเป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะครับทุกคน หรือประมาณช่วงวันที่ ยี่สิบสอง กันยาจนถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ ถ้าเขาบอก End ผมว่าก็ช่วงประมาณปลายปลายเดือนธันวาคมแหละครับทุกคน อ่าครับ เขาก็หวังว่าเราจะสนุกกับระบบการเทรดใหม่นะครับผม ถัดไปนะครับ เรามาดูหัวข้อการนำ trade token ออกจากระบบนะครับ ข้อแรกนะครับ trade token นะครับจะถูกนำออกจากระบบนะครับทำให้ผู้เล่นนะครับไม่ต้องเสียการ์ดในการย่อยให้ได้โทเค็นในการเทรดนะครับผม ข้อที่สองนะครับผม การ์ดที่เป็นสาม diamond สี่ diamond นะครับ แล้วก็หนึ่งดาวนะครับผม จะใช้ shinedust ในการเทรดแทนนะครับผม หัวข้อย่อยของข้อนี้นะครับ เมื่อคุณนะครับได้เปิดนะครับ booster pack นะก็คือเปิดซองอะทุกคน เราก็จะได้ตัว shinedust นะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าการ์ดอะมันซ้ำกับการ์ดที่เรามีในโปเกเด็กแล้วนะครับผม ข้อที่สามนะครับผม shinedust ที่เราเปิดในปัจจุบันเนี้ยเราก็ใช้ในการแลกพวกการ์ดฟอยล์แบบต่างๆนะครับผม แต่เขาอะเมื่อเราเปิดได้การ์ดซ้ำใช่ไหมครับ เขาจะเพิ่มจำนวนเนี้ยเพิ่มพวก shinedust ให้กับเราด้วยนะครับผม เพราะว่า shinedust เนี่ยต้องใช้ในการเทรดด้วยครับ หัวข้อที่สี่นะครับ เมื่อ trade token นะถูกนำออกจากเกมนะครับผม ใครเหลือ trade token เท่าไหร่นะครับ จะถูกแปลงนะครับให้เป็น shinedust ทันทีเลยครับผม ข้อที่ห้านะครับ จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงของระบบการเทรดของการ์ดหนึ่ง diamond แล้วก็สอง diamond ครับ หัวข้อถัดไปนะครับ คือการอัปเดตเพิ่มเติมของในระบบนะครับผม ผู้พัฒนานะครับเขาจะสร้างฟีเจอร์นะครับผม เพื่อช่วยนะครับในการแชร์การ์ดที่เราต้องการเทรดทุกคน มันทำให้น่าสนใจและการเทรดนั้นง่ายยิ่งขึ้นครับผม ผมมองว่าฟีเจอร์นี้น่าจะดีกว่าฟีเจอร์ของ Poketrade นะครับผม เพราะปัจจุบันนี้มี Poketrade เหมือนกัน ถ้าโหลดแอปมาก็ช่วยในการเทรดการ์ด ช่วยในการจับคู่ได้ ผมว่าอันนี้น่าจะคล้ายๆกันแต่เขาน่าทำให้ดีกว่าครับผม ทางผู้พัฒนานะครับเขาก็หวังว่านะครับการที่เขาสร้างระบบนี้มาแล้วครับ จะทำให้ผู้เล่นต่างๆนะครับสะสมการ์ดได้ง่ายขึ้นนะครับผม แล้วก็สนุกกับการเทรดมากยิ่งขึ้นครับผม นอกจากนี้นะครับผู้พัฒนานะครับเขาก็ยังพิจารณาเรื่องการเทรดนะครับของการ์ด promo กับการ์ดระดับสองดาวด้วยนะครับผม แต่อันนี้เขาบอกว่าให้ติดตามก่อนนะครับ เขายังไม่ได้อนุมัตินะครับผม และนอกจากนี้นะครับ ทางผู้พัฒนาเขาบอกว่าเขาก็จะรับฟังนะครับ feedback นะครับจากผู้เล่นอยู่เสมอนะครับผมเขาก็ขอขอบคุณพวกเราทุกๆคนนะครับผม โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็ได้อ่านข้อมูลทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผม ถ้าเราจะมาวิเคราะห์ว่ามันดีหรือไม่นะครับ ผมก็ยังอาจจะวิเคราะห์เต็มๆไม่ได้นะครับผม เพราะว่าตอนนี้เขาบอกว่าเขาจะอัปเดตช่วง end of autumn มันคือช่วงปลายธันวาคม อนาคตอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็อาจจะเป็นไปได้นะครับเพื่อนๆ ส่วนเรื่องการที่เอาโทเค็นเทรดออกไปเปลี่ยนเป็น shinedust แทนนะครับ มันก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับทุกคน สำหรับคนที่แบบว่าเปิดสร้าง ไอ ดี ใหม่เพื่อมาเทรดโดยเฉพาะเนี่ย ผมมองว่าเขาทำได้ยากขึ้นแน่นอน พ่อค้ารายใหม่ที่ปั้น ไอ ดี เทรดปั้น ไอ ดี เทรดอาจจะยาก หรืออาจปั้นมาอาจจะเทรดได้การ์ดไม่กี่ใบได้แค่นั้น เพราะว่าเราไม่รู้จริงๆว่า shinedust อาจจะใช้เยอะหรือน้อยในการเทรดการ์ดเหล่านั้น แต่ผมก็มองว่าน่าจะต้องใช้เยอะนะ ผมคิดแบบนั้นนะครับผม แล้วถ้าใช้เยอะมันจะดีกว่าระบบเก่าหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าผมก็คิดว่ามันมีข้อดีกว่าในตรงที่แบบว่าเราไม่ต้องย่อยการ์ดของเราอะทุกคน เพื่อให้กลายเป็นตัวโทเค็นเทรดนะครับ มันก็ยังดีนะ ก็ถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆ ค่อยๆเปิดแพ็คไปเรื่อยๆ เราก็จะได้ตัวผง shinedust มาเรื่อยๆ มันก็เป็นข้อดีนะตรงนี้นะครับผม มันก็ได้แบบไม่ต้องแบบเก็บเอาไว้ทำฟอยล์เปล่าๆเงี้ย เอามาเทรดกันก็ได้เงี้ย ผมว่ามันก็ดีนะตรงนี้นะครับผมส่วนเรื่องการเทรดการ์ดนะครับและของระดับ promo แล้วก็ระดับ สอง ดาวนะครับ ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับผมในการเทรดการ์ดของ promo ครับ ถ้าผู้เล่นใหม่เข้ามานะครับ ถ้าไม่มีการเทรดการ์ด promo ให้เขาอะครับ เขาไม่มีสิทธิ์สะสมการ์ดได้ครบเลยนะครับผม ถือว่าแย่นะทุกคนยังไงก็ควรมีครับผม แล้วก็การ์ดสองดาวนะครับ มันก็แล้วแต่แพ็คเนาะ บางแพ็คนะครับ การ์ดสองดาวอ่ะ เปิดหายากมากกว่าการ์ดทองอีกทุกคนอัตรา rate drop มันต่ำกว่าอีกนะครับ ผมก็มองว่าควรมีจริงๆครับผม ยังไงก็ควรมีการเทรดทั้งการ์ด promo และการ์ดดับสองดาวนะครับ ส่วนฟีเจอร์ในการเทรดนะครับ ผมก็มองว่าน่าจะกระทบแค่พ่อค้าเนาะ คือคนไหนที่แบบว่าทำอาชีพเป็นพ่อค้าของเกม Pokemon tcg Pocket เนี่ย ในการขายการ์ดระดับต่างๆ อาจจะทำได้ยากมากขึ้นนะครับผม เพราะว่าถ้าเขาเปิดระบบนี้มาแล้วนะครับ เขาก็แบบใครขาดการ์ดอะไรนะครับ ต้องการเทรดอะไรก็ยื่นการ์ดไปนะครับผม ยื่นการ์ดที่ต้องการเทรด แล้วก็ฝ่ายตรงข้ามก็จะมีแบบ add มาอย่างเงี้ยว่าเราต้องการที่ตรงกันหรือเปล่า ถ้าตรงกันเขาอาจจะจับคู่โดยอัตโนมัติก็ได้ครับผมก็โดยไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางเงี้ยครับทุกคน อาจจะแบบลำบากสำหรับพ่อค้านิดนึงนะครับผม ในหัวข้อการอัปเดตของระบบการเทรดก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคน ถ้าตัวเกมนะครับมีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนฟังอีกนะครับผม หัวข้อข่าวที่สองนะครับก็คือการ spoil การ์ดนั่นเองนะครับ อันนี้ไม่จริงจังนะครับทุกคนเพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องจริงเรื่อง fake หรืออะไรก็ได้นะครับผม แต่นี้ผมก็ยกนะครับช่อง YouTube ของคุณนะครับ pp ขีดกลาง question มานะครับ มีผู้ติดตามทั้งหมด ห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ท่านนะครับ มีทั้งหมด สี่ วิดีโอครับ นี่เขาลงเป็น short หมดเลยนะครับทุกคน คลิปแรกนะเป็น อาร์ซีอุสนะครับ หนึ่งจุดแปด ล้านคนครับที่ดูเข้าไปนะครับผม คลิปสองเป็นกิราติน่านะครับ การดู หนึ่งจุดเจ็ด ล้านครับ คลิปที่สามเป็นเชมินครับ การดู หนึ่งจุดหนึ่ง แสนครับ คลิปที่สี่เป็นเอฟี่นะครับผมร่างพัฒนาของอีวุยครับ คนดูไป สองจุดหนึ่ง แสนทุกคน คือมันน่าสนใจตรงที่คลิปพวกนี้ออกมาก่อนนะครับ ที่การ์ดจะออกมาหรือ spoil จะหลุดออกมาอีกครับทุกคน เดี๋ยวยังไงเราไปดูที่คลิปแรกกันเลยนะครับผม คลิปแรกเนี่ยครับเป็นอาเซอุสนะครับทุกคน ถ้าเรานะครับกดตรงที่คำอธิบายวิดีโอเราจะเห็นว่าออกมาตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยทุกคนแพ็คอาเซอุสออกประมาณวันที่ ยี่สิบแปด นะครับผมกุมภาพันธ์เนาะมันก็เป็นเป็นเรื่องที่แบบแปลกนะครับ ที่แบบว่าเออเขาจะรู้ว่าเป็นอาเซอุสจะมาในแพ็คนี้แล้วเอารูปนี้มาออกก่อน แต่ว่าภาพมันไม่ตรงนะทุกคนคือภาพไม่ตรงแต่ว่ามันมาจริงๆครับ ก็เลยแบบทำให้คุณแบบ พี พี ขีดกลาง question น่ะเป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะครับ ก็มีคอมเมนต์จากทางญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะมากๆเลยครับผม แล้วคนดูก็ค่อนข้างเยอะ เป็นกระแสอยู่ช่วงหนึ่งเลยนะเพื่อนๆ ผมก็ดูเหมือนกันนะ ผมดูทั้งในติ๊ก ในช่อง YouTube นะมันก็ขึ้นหมดเลยนะครับผม อ่าครับ อันนี้นะก็ของเป็นกิราติน่านะครับทุกคน เนี่ยครับ ออกวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ เนี่ยจะเห็นว่าวิดีโอตรงเนี้ยมันถูก make ขึ้นมา แต่ว่าก็ว่างเนาะในการ make make ขึ้นมานะ พวกคำอธิบายอะไรตรงนี้ make หมดเลยนะเพื่อนๆ ครับ เดี๋ยวดูถัดไปเลยนะครับ คลิปที่สามนะครับ ก็จะเป็นเชมินครับ คือผมแปลกใจเชมินนิดนึงทุกคน อันนี้เขาบอกเป็น Immersive ใช่ แต่ผมแปลกใจตรงที่เขาว่าเป็นเชมินหน้าตาแบบเนี้ย คืออันนี้เป็นตัวแพ็คของอันแรกใช่ไหมครับ Space Time Smackdown นะ แต่เนี่ยพอแพ็คอาซิอุสก็เป็นตัวนี้นะครับ เขารู้ได้ไงเป็นหน้าตาเดียวกัน เขาคือแบบทำมามั่วๆแล้วมันเกิดขึ้นมาพอดีใช่ไหม เออ มันก็แปลกนะครับผม แล้วก็ในคลิปสุดท้ายนะครับ ก็คืออันนี้ครับ ร่างของ eevee นะทุกคน คือถ้าเป็นร่างของ eevee จะมาในแพ็คถัดไปไหม เป็นแพ็คของทาง Shiny ไหม หรือถ้าไม่ออกจะเป็นแพ็คหน้าใช่ไหม แพ็ค เอ สาม หรือเปล่าครับ ว่าจะมีร่างของ eevee คือมันมีตัวเอฟฟี่กับ blacky ไงทุกคน เดี๋ยวลองดูไปพร้อมกันนะครับ อ่า eevee ครับ อันนี้ blacky ครับผม อ่า แล้วก็มีตัวอีก ชาเวิร์ดครับ อันนี้ร่างเดิมเนาะ อ่า อ่า บูตเตอร์ครับ เอลฟี่ครับ อ่า เนี่ย ทุกคนแล้วก็จะวนไปนะครับ คือมันแปลกครับผม ผมก็ลองเอารูปภาพต่างๆตรงนี้ไปลอง search แล้วนะทุกคน คือผมก็ลอง search หามาครับ คือถ้าเป็นตัวเอลฟี่เนี่ย เขาก็จะเหมือนกับ Copy ภาพมามากกว่านะครับ Copy ภาพจากพวกการ์ดจริงมาที่ผมเจอนะ ส่วน blacky อ่ะ คือตอนแรกผม search อ่ะมันขึ้นแล้วนะเพื่อน มัน มันขึ้นมาแต่ว่าภาพไม่เหมือนนะ คือภาพมันจะคล้ายๆเป็นตัว blacky เนี่ยวิ่งอยู่ในป่านี่แหละ แต่ว่าพอผมมา search อีกรอบอะหายไปแล้วนะ มันอยู่ในไอตัวที่มันเป็นโลโก้สีแดงๆไอ Pinterest หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ เออ ทุกคน แต่ตอนนี้ผมหาเท่าไหร่ก็ search ไม่ขึ้นแล้วนะครับ แต่ตอนนั้นยัง search ขึ้นอยู่นะ ผมก็เอามาให้เพื่อนดูก่อนนะครับผม ส่วน eevee อันนี้ อันนี้เป็นคลิปที่เขาดูดมานะทุกคน แต่ว่าผมลองไล่ดูแล้วผมไม่เจอนะครับ ไม่เจอที่ ที่เหมือนกับที่อยู่บนเปียโนอันนี้นะครับ แล้วก็ทางบูสเตอร์ผมก็ไม่เจอเหมือนกันนะครับผม ไม่เจอจริงๆนะครับ ก็น่าแปลกใจเหมือนกันนะ เออ คือมันน่าแปลกที่แบบว่า ถ้าเขาจะว่างทำก็ ก็นะ เออ ใช่เรื่องมากๆเลยนะ ตัวเมื่อกี้ก็น่าคล้ายลูเกียนะ แต่ตัวมันไม่ใช่ไง อืม คือถ้าเป็นอย่างเงี้ย มีโอกาสที่แพ็ค เอ สาม อ่ะ จะออกเป็นร่างของ eevee อ่ะ มาใหม่ครบทุกร่างก็มีสิทธิ์นะครับ แต่ถ้าออกร่าง eevee แล้ว มันก็แพ็ค เอ สาม ก็ควรจะเป็นของ Gen สอง หรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่รู้นะ อันนี้ก็เอามาให้เพื่อนๆดูนะครับ แบบว่าดูคลายเครียดไปนะครับ เออ ให้เราแบบมโนกันไปก่อนนะว่าจะออกมายังไงนะ เพราะว่าผมพูดตรงๆเลยว่าการคาดเดาของเกมเนี้ยมันคาดเดาอะไรไม่ได้เลยครับ อย่างแพ็คใหม่ที่จะเข้ามาก็ดันมาเข้าปลายเดือนนี้อีกนะครับผม โอ้โห แย่มากเลย <laughs> ตอนแรกผมกะจะเปิดแพ็ค เอ สาม แบบเต็มๆนะ ต้องมาทยอยเปิดแพ็คอันนี้อีกนะครับผม ก็อันนี้ก็เอามาให้ดูกันนะครับว่าเนี่ยเขาก็ออกมาก่อนที่แพ็คใหม่จะออกหมดเลยนะ ก็อาจจะเป็นความบังเอิญก็ได้นะครับเพื่อนๆ ก็ <laughs> ลองดูแล้วก็ใช้วิจารณญาณเอานะครับผม โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง V Victory ทีนะครับผม แล้วก็อยากให้ช่วยกระจายข่าวเรื่องการเทรดให้เพื่อนๆรู้นะว่าการเทรดระบบใหม่จะเป็นยังไงนะ จะได้เตรียมตัวกันถูกนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ